สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ การรีวิว พระบ้านๆกันครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเหรียญ หลวงพ่อเทียนครับ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อเทียน สภาพด้านหน้าครับสวยๆครับ ชมด้านข้างครับ ด้านข้างก็หนาอยู่ครับ นี่ครับด้านข้าง นี่ครับ ด้านหลัง หลวงพ่อเทียน วัดทองคุ้ง ทองคงนี่ครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยครับ อ่านไม่ออก นี่ครับ เหรียญที่สวยครับ ก็หลวงพ่อเทียน นี่ครับด้านขอบ ห่วงก็ น่าจะเป็นห่วงเชื่อมนะครับ ดูกันชัดๆครับ กับภาพบ้านๆมีโค้ดด้วย ต่อโค้ดทอทหารครับ จะเหรียญหลวงพ่อเทียน ท่านใดรู้จักหรืออยาก เช่าอยากบูชาก็ติดต่อสอบถามนะครับ ไม่แพงครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม โอกาสหน้าจะนำเหรียญมาให้ชมอีกครับ